กะสวัสดีเนาะจ้าเนาะ ยายน้ำ เพิ่นก็มานั่งเบิ่งโทรศัพท์แหม นั่งไปนั่งมาแล้วเคลียร์เนาะ คนเล่นโทรศัพท์แหม ไปพ้อพ่อจานอารมณ์ดีนั่น ลาวว่าร้องเพลงมื้อวานเนาะ ยายน้ำก็มากดไลค์กดแชร์ให้แหม ลาวละออกมาเว้าว่าบ่ได้ ผิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ โอ้ย คันแม่นบ่เบิ่งพ่อเว้านั่นบ่ ยายนี่ล่ะผู้หนึ่ง สิไปหาเอาแต่คนร้องเพลงมาลงเนาะ บ่แม่นหยัง ยายมักแหม คิดว่าสิไปหานะ ก็เป็นจั่งบุญอยู่เด้อพ่อจาน ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ออกมาเว้าให้เพื่อนชาวเลียวเฮาฮู้เนาะ ก็คือหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือยายน้ำพาเบิ่งนี่ เพิ่นบ่ฮู้หยังใด แต่เพิ่นก็ผ่านรายได้โดยอัตโนมัติ ก็เพิ่นสิผ่านนั่นบ่ ยายน้ำเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง เพิ่นไปเกาะกระแสบ่าวเหย้าแชนแนลแหม ก็เลยสิแม่นบุญค้ำนำสู่เพิ่นนั่นล่ะ บุญค้ำเพิ่นแหม เพิ่นไปเล่นนำบ่าวเหย้านั่นแหม เพิ่นละได้ผ่านเบิดซุแนวแหม เพิ่นก็เล่นคลิปมาได้ 2 ปีเนาะ ปีที่ 2 บ่ทันขวบดอก มันก็ย่างมาอยู่เคิ่งนั่นล่ะแหม <laughs> ผ่าน ยายน้ำก็สิเว้าต่อเด้อ ว่าผ่านทีแรกความรู้สึกเป็นจั่งใด ความรู้สึกว่า อุ๊ย มื้อนี้มาฮอดเฮาแล้วเนาะ มาฮอดเฮาอีหลีตั๋วนี้ ยายคิดว่ามันสิบ่มีใด เฉพาะยายเว้านี่แหม คิดว่าสิบ่มีมื้อผ่านการสร้างรายได้กับเพิ่นเนาะ นำเฟซบุ๊กน่ะ แต่แล้วมันก็มีอีหลีใดเพื่อนๆ คนซื่อๆ นี่ เซ่อๆ โง่ๆ คือจั่งแม่ใหญ่น้ำแถวนี้นี่ผ่าน ก็เว้านำหมู่นี่ เพิ่นก็เซาอยากว่ายายเบิดซุแนวแล้วล่ะ เพราะว่ายายบ่เซานำหมู่แหม บ่ผ่านยายก็ไปเฮ็ดนำเพิ่น แต่ว่ายายบ่ได้ไปเด้อ มื้อนี้กับมื้อวานนี่ ยายบ่ทันได้เข้าหาบ่าวเหย้า เพราะว่ายายยากตากข้าวนี่ ยายก็เฮ็ดเอาแบบนี้ติล่ะนี่ เฮ็ดเอาจั่งซี้ติล่ะนี่ สิให้หมู่เบิ่ง กะเห็น เปิดไปพ้อพ่อจานพอดีเนาะ กะขอบบุญขอบคุณเด้อที่ออกมาเว้าให้เพื่อนๆ ชาวเลียวเฮาฟังเนาะ เอ้า คลิปนี้ยายน้ำเพิ่นก็บ่มีหยังดอก เพิ่นก็ออกมาเว้า ขอบคุณพ่อจานอันดับหนึ่ง แล้วก็ประสบการณ์นิดๆ หน่อยๆ ของเพิ่นเนาะ ผู้ใดอยากฟังก็ฟัง เพิ่นบ่ว่าใดยายน้ำ ผู้ใดบ่อยากฟังเพิ่นก็บ่ว่าใด สำหรับยายน้ำเว้าเนาะ <laughs> เว้าความจริงเนาะ คลิปนี้เพิ่นก็สิจบไว้ละได คลิปหน้าเพิ่นก็สิมาเว้าอีกอยู่ได สวัสดีเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนเนาะที่มีกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์น่ะ แต่กี้เห็นแต่หมู่เว้า บัดนี้ยายก็ได้เว้านำหมู่ก็มีอีหลีเด้อ แบบนั้นเด้อ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่